อ้าวสวัสดีลิงลม
สวัสดีครับผมลิงลมสามารถพยัคฆ์อรุณยิมลิงลมอเทพสบายลิงลมทิศท่าไม้ลิงลม ลิงลมพยัคฆ์เวทีลิงลมก้องธรณีมวยไทยลิงลม Tingtour Muaythai
ลิงลมรู้สึกยังไงบ้างรายการเลื่อนไปปีหน้า ฮะ
อีก2 วันเองไม่ได้ต่อยมันก็เสียใจ
ฮะ ฮะ
ก็เสียใจอีก2 วันไม่ได้ต่อยอ่ะ
อ่า
ครับ
ทำไมเสียใจอ่ะ
อยากต่อย
ฮะ
อยากต่อย
อยากต่อยอยากได้เงินไหม
อยาก
อ่ารายการเลื่อนไปปีหน้า
ครับผม
อ่า แล้วยังไงทีนี้
แต่ที่ค่ายนี้ไม่มีใครเป็นเลย
ฮะ
ที่ค่ายนี้ไม่มีใครเป็นมานี่ได้อะ
อ่ามาออกกำลังกายได้ใช่ป่ะ
มาเรียนที่นี่ได้ ครับห้องที่นี่ก็มีห้องฟิตเนสครับ
อ่า
ห้องฟิตเนสอยู่นู่นข้างใน
แล้วมันเป็นที่ไหนบ้างอ่ะ
มันจะเป็นที่ซ้อมมวยแล้วก็ที่ออกกำลังกาย
ไม่โควิดมันเป็นอยู่ที่ไหนบ้างตอนนี้เองรู้ป่ะ
ตอนนี้เป็นสมุทรสาครแล้วสมุทรปราการ
แล้วที่ไหนเอง
แล้วก็อยู่เขตวัดอะไรวัดวัฒนาอะไรเหรอ
อ่า
ครับ
แล้วมันติดมาจากใครอ่ะ
ไม่รู้เหมือนกัน
ฮะ
ไม่รู้แต่ที่สมุทรสาครเขาบอกว่าเป็น400 ให้500คนละ
ฮะ
ครับ
500เลย600 700แล้ว
ตอนแรกมัน500แต่ตอนนี้
นะ
มัน800กว่า
ใครบอกอ่ะ
ค
ครูไหนวะ
รูแล้วเขาก็ประกาศด้วย
อ่าแล้วหยุดเรียนวะ
ไม่
อ่า แต่ที่สายไหมมีวะ
ใช่ไหมไม่มี
อ่า
ขนาดที่ค่ายยังไม่มีนะ
อ่า
ที่สายไหมไม่มี
เอางั้นก็มาออกกำลังกายได้เลย
ใช่คนที่อยู่ใกล้ใกล้ใกล้ค่ายก็จะดีบ้าง
มาออกกำลังกายได้ปกติ
ครับผม
ฮะ ไม่มีแน่นะ
ครับ
เอา แล้วต้าว่าไงต้า
พี่ตาเหรอ
อืม
พี่ตาก็เลื่อนเหมือนกัน
อ่าต่อยวันเดียวกัน
ครับต่อวันเดียวกันที่เดียวกัน
ปกติต่อยวันไหนอ่ะ
ปกติต่อ22เดือนนี้
ไอ้แล้วเลื่อนไปปีหน้า
ครับผมวันที่19
19เดือนอะไร
เดือนมกรา
ต่อยกับใครอ่ะ
จรวดไฟมาแต่วันที่9เขาเหมือนเขาจะจองเอาไว้กับบอนไซ
ฮะ
เอ้ยเหมือนวันที่9เขาจะจองไว้กับบีเอ็มอ่ะ
ใคร
ก้องแผ่นดินอะ
ต่อยใครอันที่เก้า
วันที่9ก้องแผ่นดิน
ต่อยที่ไหน
ไม่รู้อะ
ใครบอก
ผู้กอง
ฮะ
ผู้กอง
บอก ต่อยกล้องแผ่นดินเหรอ
ครับผม
อ๋องั้นก็ ปีหน้าก็มีสองรายการเลย
ครับผม
แต่ถ้าโควิดไม่หายอะ
ถ้าโควิดไม่หายอาจจะไม่ได้ต่อย
อาจจะเลื่อนอยู่อีกปีหน้าอีก
ค่ะ
เลื่อนไปปีหน้าอีกปีหนึ่ง ฮะ
น่าจะ2 ปีแน่ๆ
ฮะ
น่าจะ2 ปี
ไหวป่ะ
ไหว
ฮะรอไหวนะ
ครับ
ซ้อมไปรอนะซ้อมรอนะ
ครับ
ซ้อมรอรายการอย่างเดียวใช่ป่ะ
แต่วันนี้เขาอนุโลมให้ไม่ต้องซ้อม
ฮะ
วันนี้เขาอนุโลมให้ไม่ต้องซ้อม
ใครอนุโลม
ครูมาศ
ฮะ
ครูมาศ
ครูมาศบอกว่าไง
เขาบอกว่าวันนี้ ให้เบาไม่ต้องซ้อม
อ่า
ครับผม
ให้นักมวยเบาหรือครูมวยเบาด้วย
ทุกคนเลย
อ่า
ครับผม ทุกคนเลย
มี บอกหน่อยบอกมาออกกำลัง
เนี่ยพี่อาร์ต
บอกมาออกกำลังกายหน่อย
มาออกกำลังกายที่นี่ได้ครับ ไม่มีคนเป็นแล้ว
ไม่
ที่ค่ายไม่มีคนเป็น
มีโควิดครับ
ไม่มีโควิดครับ
ไอโควิดมันกลัวออกกำลังกายใช่ป่ะ
มาได้อะ ใช่ครับ
ใช่ป่ะบอกเลย
<laughs>
ฮะ บอกไปเลย โควิดมันกลัวคนออกกำลังกายใช่ป่ะ
ก็ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ช่อง Tingtour แวนมวยไทยทีมงานสามารถพยัคฆ์อรุณยิมเนี่ยบ๊ายบายคลิปหน้าไว้เจอใหม่
ขอบพระคุณมากๆครับที่ใช้บริการและติดตาม Tingtour แวนมวยไทยหรือ Tingtour เที่ยวทั่วไทย ครับกับขอบพระคุณหลายๆครับสวัสดีครับ